ครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับชุดนะครับโฟเมก้าเราสีเขียวนะครับ วันนี้ก็มารีวิวว่าลูกค้าก็ตั้งชุดรอนะครับ แต่นี้ลูกค้าซื้อเป็นชุดเล็กๆก่อนนะครับ เป็น 15 นะครับ แต่ลูกค้ามีชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น 18 นิ้วนะครับ อันนี้ตาเอ็มนะครับ ตู้ตาเอ็มแล้วก็มี horn อยู่แล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ อันนี้ลูกค้าลองชุด 15 ก่อน เพราะว่าลูกค้าอาจจะทำ2ชุดนะครับ ชุดเล็กชุดใหญ่หรือว่าจะเอาไปซ้อนกันเวลามีงานใหญ่นะครับ ก็ จบชุดเล็กของเราไปก่อนนะครับ ชุดใหญ่เดี๋ยวจะสั่ง power ตามทีหลังนะครับ FX นะครับ ติดตามชมเลยนะครับ 2,000 กับ 2,400 วัตต์ full bridge นะครับขับเบส 18 นิ้ว 4 ใบนะครับ ไม่เกิน 1 อาทิตย์นะครับ ติดตามไว้เลย เดี๋ยวมาชมชุดนี้นะครับไอ้49,000ของเราก่อนนะครับ ตามนี้นะครับ
หัวใจ ขอฟ้าเป็นพยานพวกเราสองเราขอผู้เฒ่าขอแก่ผู้แค้นปองไทยสู่ขวัญรักเจ้ากับอายสองคนงานแต่คนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา
เป็นไงพี่พอได้ไหม
ได้ครับได้
อันนี้เจ้าของเลยนะครับ FC เรา FC เรานะครับ ก็จัดทั้งชุด
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับที่ช่วยต่อชีวิตให้กับนักดนตรี
มีชุดใหญ่แล้วแต่ก็อยากจัดชุดเล็ก โอเคครับ อันนี้บ้านพี่เขาก็เล่นเครื่องไฟโดยตรงเลยนะครับ
ดนละนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั้นก็ทันได้มีหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คนเคยจนมาฮอดมือลงเอยได้แต่งงานกัน
กับตู้สตอมของเรานะครับ
บ่มี ของมันในแสนเวลาคิดบ่ได้จักงาน
ก็ตัวนี้ก็มันจบในชุดของมันไปก่อน 15 นิ้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตพี่เขา ต้องการแน่นอนคือ power มาขับ 18 นิ้ว 4 ใบนะครับ 2,400 วัตต์นะครับ จะจัดอีกแหลกหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็ใช้ 18 อยู่นะครับ ตอนนี้ 15 นิ้ว 15 นิ้วเราก็ดังไม่อายใครนะครับ <laughs> ครับผมนี่ขนาดดอกแบบเริ่มต้นนะ
สุดยอด
นี่ขนาดดอกแค่ 500 วัตต์นะครับ ก็ step ก็ตามนี้เลยครับ ตู้สตอมดอกสตอมนะครับ ก็ เพจสตอมนะครับ โลโก้สตอมดอกสตอมทั้งหมดนะครับ
งานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้ม
อาจจะรอนานนิดหนึ่งครับ เพราะว่ามันทำยาก มันไม่มีสต็อกไว้นะครับ ก็ลูกค้าอาจจะรอประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็รีบตัวโกงเลย ครับผมเดี๋ยวต้องมีอีกหลายชุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตู้ 4 ใบกลางแหลม 4 ใบ แล้วก็ ปลั๊กไฟนะครับ ST8 Storm Sound System นะครับ ปี ST95 Storm Sound System แล้วก็ FX 1000ขับกลาง FX 1200ขับเบส rack compact นะครับ แล้วก็สายแล้วก็ตู้นะครับ ตู้เบสดอก 500 วัตต์นะครับ ตู้กลาง 300 วัตต์แหลมจรวดใหญ่นะครับ Storm Sound System วันนี้ก็เดินทางมา อ๋อเดี๋ยว
นี่ปั๊บเสียบโทรศัพท์ ไอ้ดูไอ้
เบอร์ ผมบลูทูธได้เลย
บลูทูธผมไม่เอา
เสียบเดี๋ยว
ใช้เสียบ
รุ่น
ถ้าใช้บลูทูธดูที มันโฆษณาเอาไม่ทัน
เดี๋ยวมันเป็น RCA
เดี๋ยวขาด
มันเป็น RCA ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผม test ก่อนเดี๋ยวผมจัดให้ เดี๋ยวไปฟังเพลงครับชุด 49,000 ครับ วันนี้มาส่งบ้านลูกค้านะครับกาญจนบุรีนะครับอำเภอท่าม่วงนะครับใครผ่านก็มาแวะขอพี่เขาฟังได้นะครับ
ตำบลทุ่งทอง
<laughs> อำเภอทุ่งทองครับ ยังเปิดไม่แรงเดี๋ยวคลิปมันแตก
บ่กล้าบอกใคร หัวใจมาบ้ารุ่นน้องได้เพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา ย้ำเขาผ่านมาผ่านไป ว่าน้ำจะคำยิ้มให้หัวใจคือจังมีแหงอย่าควงแขนยา สิพอมีหวังอยู่บ่
สายโทรศัพท์
รุ่นน้องก็จังแม่นน้องใจน้องฮักเกินที่แต่
ไม่มีมาว่ะเขาต่อบลูทูธไม่เป็น
อยากว่าออกไป
ในรถไม่มีเดี๋ยวต้องส่งมาให้เขา
ใจ ว่าฮักน้องแฮงแต่ปิดที่ตรงตำแหน่ง
อะไร ก็ต้องใช้ RCA ดิ
บ่ เว้าบ่ออก
เอา RCA มา
ย่านเด้ ย่านตีว่าเอ้ยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าเขา ย่านเจอเขาเมาเปรียบไป ขึ้นคานนานนมก็สมกันน้องเอ้ยเอ้ยย่านน้องอันมองแล้วเยอะ ว่าเท่าก็อยู่สมเขา ก็ใจมันหัก สิหาใจจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่
เสียบเลยเสียบเลย
แม่นสายเล่นแต่เก่า ไอ้โซ่เขาหาสาวเขาไปแทนผู้บ่าวรุ่นน้อง
ขอเป่าเสียงก่อนเป่าเสียงก่อน นี่นะครับ 49,000 นะครับตู้ของเราก็เบส15 นิ้วกระแทกข้าง4ใบดอก500 วัตต์นะครับแล้วก็กลาง300 วัตต์แหลมจรวดใหญ่มี network นะครับตัวนี้เราเล่น2ทางนะครับโฟเมก้าเขียวนะครับขอบเหล็กหูยกนะครับตู้เบสนะครับชุดนี้ก็สวยเลยนะครับ 4x4 นะครับรับงานเล็กๆได้เลยนะครับชุด 49,000 นะครับแต่ถ้าใครอัพจะเป็น18ก็ เพิ่มงบอีกนิดหน่อยนะครับถ้าอยากเล่นชุด18ก็แจ้งมานะครับอยากถามราคาก็เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับวันนี้ก็เป็น EP 2นะครับที่มาว่าลูกค้านี่ครับขนาดลูกค้ามี18นิ้วอยู่แล้วนะครับฟัง15นิ้วธรรมดาของเรานะครับนี่ดอกแค่500วัตต์นะครับลูกค้ายังโอเคเลยนะครับก็ EP ต่อไปลูกค้าน่าจะไปสั่ง power เพิ่มนะครับเพื่อจะมาขับ18นะครับเมื่อกี้ลอง เอา 1,200 เราขับ18แล้วก็บึ้มบึ้มนะครับแต่ตอนนี้ลูกค้าอยากได้บึ้มกว่านี้ต้องคือ 2,400 2,400 เราก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ 49,000 บาทนะครับรับเงินเรียบร้อยนะครับ
ผม
power ก็ตามนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้คลิปนี้นะครับก็เบอร์โทรนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ 0825406540 นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันครับทาง channel ร้านจุ๊บอินเตอร์แล้วก็ ทาง YouTube นะครับใครจะดูรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกหรือว่าอะไรนะครับเข้าไปดู EP 1นะครับที่ว่าก่อนจะมาจัดส่งลูกค้านะครับส่วนวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับกับรายละเอียดการจัดส่งนะครับท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับวันนี้ก็มาทั้ง2คันเลยนะครับเรามีงานเดี๋ยวต้องรีบกลับไปที่ร้านอีกตอนนี้ยาวเลยนะครับอีก2ชุด3ชุดกันเลยทีเดียวนะครับก็ติดตามนะครับใครสั่งตู้เปล่าหรือใครจะสั่งตู้พร้อมดอกนะครับหรือใครจะสั่งชุดนะครับ โทรมาแล้วก็ตามคิวลงคิวให้นะครับส่วนวันนี้นะครับ
ไม่รู้หรอก
ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เอาเซ็ตเอาหมด
โอเคนะครับพี่วันนี้
ครับ
<laughs> ลูกค้า ถูกใจมาก
สุดยอดครับสุดยอด
นี่ครับเสียงจริงนะครับเดี๋ยวตู้นี้ลูกค้าซื้อมาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวชุดเครื่องเสียงนะครับอาจจะเป็นของเราทั้งหมดเดี๋ยวค่อยเจอกัน Storm Sound System
ใช่ถูกต้อง ใจเย็น
รับประกันตลอดชีพนะครับ
ๆ
Storm Sound System ใช้คำนี้นะครับใครดูอยู่นะครับ
ชอบใจตรงนี้แหละเฮียจุ๊บเขาบอกว่ารับประกันตลอดชีพนี่เลย
ครับผม ให้หม้อแปลงไหมนะครับให้หม้อแปลงไหมมาเลยนะครับผมก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าฟรีผมจะไม่คิดตังค์ลูกค้าเด็ดขาดนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปอีกชุดต่อไปนะครับยังไงก็วันนี้ เดี๋ยวเราจะแรงกว่านี้เพราะว่าในคลิปที่เราเปิดเมื่อกี้เราเปิดแรงมากไม่ได้เพราะว่าถ้าเข้ากล้องมันเสียงมันจะแตกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ